เอาละค่ะ คุณคือผู้หญิงทั้ง3คนที่ผ่านการคัดเลือก และมีโอกาสได้แต่งงานกับน้องชายฉัน พร้อมกับสินสอดจำนวน 30 ล้านบาท เชิญพวกคุณทุกคนพบกับน้องชายฉันได้เลยค่ะ
นี่มันอะไรกันคะ ว่าที่เจ้าบ่าวตาบอดอย่างนี้เหรอคะ
แบบนี้มันหลอกลวงกันชัดๆนี่
ใช่ครับ ผมตาบอด และผมก็อยากแต่งงานกับคนที่ยอมรับผมได้เท่านั้นครับ
ขอโทษนะคะ ใครมันจะไปรับได้อะคะ กับการที่มีสามีตาบอดอะ
สาวๆ คะ ใจเย็นๆก่อนนะคะ ถ้ารับไม่ได้เนี่ยก็ไม่เป็นไรค่ะ แต่ก็แค่อดสินสอด 30 ล้านก็แค่นั้นเองค่ะ
เงิน 30 ล้านอ่ะ ฉันก็อยากได้นะ แต่ถ้าต้องดูแลคนตาบอดไปทั้งชีวิตอ่ะ ฉันขอบายดีกว่า เงินเนี่ย ฉันขอนะ ถือว่าเป็นค่ารถกลับบ้าน แล้วก็ค่าเสียเวลาของฉัน ฉันไปก่อนนะ บาย
ไปแล้วหนึ่ง ตอนนี้เหลืออีกสองคน พวกคุณที่เหลือล่ะครับ จะเอายังไงต่อ
จะว่าไปเงินตั้ง30 ล้านมันก็เยอะเหมือนกันนะ หรือเราจะยอมแต่งงานกับไอ้บอดนี่เพื่อเงิน30 ล้านดีแล้วค่อยหาทางทิ้งมันทีหลังก็ได้ คุณคะ ถ้าฉันแต่งงานกับน้องชายตาบอดของคุณ ฉันจะได้สินสอด30 ล้านใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
งั้นฉันแต่งก็ได้ค่ะ
แต่ว่าต้องอยู่จนครบ1ปีนะคะ
ฮะ อะไรนะ
แหม ถ้าเกิดว่าคุณได้สินสอดไปทันทีเนี่ย แล้วคุณเลิกกับน้องชายฉันทีหลัง แบบเนี้ยมันก็ไม่แฟร์ถูกไหมคะ
โถเว้ย ตั้ง1 ปี ใครจะไปทนรอไหว งั้นฉันไม่แต่งก็ได้ค่ะ ส่วนทองเนี่ย ถือว่าเป็นค่าเสียเวลาของฉันละกัน ที่ต้องมาแต่งงานกับคนตาบอดเนี่ย
ตอนนี้เหลือหนึ่งคน คุณว่าไงครับ
ฉันแต่งค่ะ
นี่เธอจะบ้าเหรอ เธอจะอยู่กินฟรีๆตั้ง1 ปีแกคนตาบอดเนี่ยเหรอ
ใช่ค่ะ ฉันยินดีที่จะดูแลผู้ชายคนนี้ ในฐานะภรรยาค่ะ
แล้วคุณน่ะยอมรับเงื่อนไขทั้งหมดได้ใช่ไหมครับ ที่ผมจะจ่ายสินสอดย้อนหลังให้คุณ1 ปี
ค่ะ ฉันรับได้ค่ะ
โห อีโง่เอ้ย
โอ้ย
พี่ว่าผู้หญิงที่ชื่อน้ำว้าเนี่ย เขาตอบตกลงง่ายเกินไปหรือเปล่าอะ
นั่นน่ะสิ แต่งงานโดยที่ยังไม่ได้ค่าสินสอดจนกว่าจะครบ1 ปีแถมยังต้องมาดูแลคนตาบอดอีก
นั่นน่ะสิพี่ เนี่ยนะผมคิดยังไงผมก็คิดไม่ออกเลยว่าทำไมเขาถึงยอมแต่งงานกับผมเนี่ย
ฉันว่านะผู้หญิงคนเนี้ยต้องมีแผนอะไรบางอย่างแน่เลย
นั่นน่ะสิพี่ ผมว่านะ เธอต้องมีแผนอะไรบางอย่างแน่ๆเลย
ฉันว่านะถ้าเป็นแบบเนี้ยแกต้องใช้เวลาอยู่กับผู้หญิงคนนี้ให้มากที่สุด ถ้าเกิดว่าเธอตุกติกเนี่ยเราจะได้รู้ทันไง เดี๋ยวพี่ไปเปิดประตูให้ มาแล้วค่ะ เชิญค่ะ
ขอโทษนะคะพอดีฉันจะมาถามว่าเราจะแต่งงานกันตอนไหนอะคะฉันจะได้แจ้งผู้ใหญ่ทางฉันให้ทราบอะค่ะ
อ๋อ เรื่องฤกษ์อะ ผมยังไม่ได้ไปดูเลยครับ
อ๋อ แล้วคุณจะไปดูตอนไหนอะคะ
คุณรีบจังเลยนะครับ
คือฉันก็แค่อยากจะแจ้งให้แม่ทราบอะค่ะท่านจะได้เตรียมตัวถูก
แม่เหรอครับ
ใช่ค่ะจะแต่งงานทั้งทีฉันก็ต้องให้แม่รู้สิคะ
อืม งั้นคุณพาผมไปเจอคุณแม่หน่อยได้ไหมครับ
คะ
เออ จะแต่งงานทั้งที ก็ต้องไปสู่ขอจากคุณแม่คุณไม่ใช่เหรอครับ
อ่ะงั้นก็ได้ค่ะ มา ค่อยๆเดินนะคะ ทางนี้เลยคุณ ทีนี้ค่อยๆนั่งนะคะ แม่คะหนูกลับมาแล้วค่ะ
น้ำว้า พาใครมาด้วยนะลูก
อ๋อ คนนี้ ว่าที่เจ้าบ่าวหนูเองค่ะแม่
สวัสดีครับคุณแม่
คุณคะ ทางนี้ค่ะ
ขอโทษนะครับ สวัสดีครับคุณแม่
น้ำว้าหมายความว่ายังไงที่ลูกว่าเขาเป็นว่าที่เจ้าบ่าวลูกอะ
คือพวกเราสองคนกำลังจะแต่งงานกันนะคะ
แต่ว่าเขามองไม่เห็นไม่ใช่เหรอ
ใช่ค่ะ
น้ำว้ามาคุยกับแม่หน่อย
คุณคะ คุณช่วยรออยู่ตรงนี้แป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวฉันมา ไป
นี่น้ำว้ามีแม่พิการเหรอเนี่ย
น้ำว้า หนูจะแต่งงานกับใครทำไมหนูไม่ปรึกษาแม่ก่อน
แม่ หนูรู้นะคะว่าแม่รู้สึกยังไงอะ
รู้ก็ดีแล้วแกดูแลแม่พิการก็เหนื่อยพอแล้วแกยังจะหาผัวพิการทางสายตามาดูแลอีกเหรอ
แม่ หนูรู้ว่าแม่เป็นห่วงหนู กลัวหนูเหนื่อยอะ แต่นี่เป็นวิธีเดียวที่จะหาเงินมารักษาแม่ได้นะคะ
หมายความว่ายังไง ที่หนูจะแต่งงานกับคนตาบอดเนี่ยเพื่อจะเอาเงินมารักษาแม่อย่างนั้นเหรอ
ใช่จ้ะ ถ้าหนูแต่งงานกับเขาและดูแลเขาครบ1 ปีเนี่ย เขาจะให้หนูตั้ง30 ล้านเลยนะแม่
น้ำว้าถ้าการที่แกจะรักษาแม่ แล้วแกต้องดูแลคนพิการสองคนเป็นปีอะ แม่ยอมเป็นแบบนี้ดีกว่านะ ที่เห็นลูกแม่ไม่มีความสุขอะลูก
ไม่มีความสุขอะไรกันละแม่ หนูอะเป็นคนเลือกทางนี้เอง แค่หนูหาวิธีรักษาแม่ได้เนี่ย หนูก็มีความสุขแล้วล่ะค่ะ อีกอย่างนะ หนูก็ไม่ได้ลำบากอะไรเลย เขาให้เงินหนูตั้ง30 ล้าน หนูแค่อยู่ดูแลเขา แล้วก็ซื่อสัตย์กับเขา เป็นการตอบแทนอะ แค่เนี้ยมันก็ถูกต้องแล้วไม่ใช่เหรอคะ
แกแน่ใจนะ ว่าแกจะไม่เสียใจทีหลังที่เลือกคนตาบอดมาเป็นคู่ชีวิต
หนูไม่เสียใจหรอกค่ะแม่ อีกอย่างนะคะ คุณอาร์ตเขาก็ดูไม่ใช่คนที่เลวร้ายอะไรอ่ะ เขาก็แค่ต้องการผู้หญิงที่จริงใจ แล้วก็ คอยดูแลเขาได้ตอนลำบากเท่านั้นแหละค่ะ อีกอย่างนะคะ เงินตั้ง30 ล้านอ่ะ ยังไงชาตินี้ทั้งชาติหนูว่าคงหาไม่ได้หรอกค่ะ
ถ้าแกมั่นใจว่าแกเลือกถูกแล้วอ่ะงั้นก็แม่ก็จะไม่ห้ามอะไร
ขอโทษที่ให้รอนานนะคุณ
ไม่เป็นไรครับผมรอได้ ผมมีเรื่องจะคุยกับคุณแม่คุณอยู่พอดีอะ
เรื่องอะไรคะ
ผมจะแจ้งให้คุณแม่ทราบนะครับว่าให้คุณแม่เนี่ย ตัดชุดเตรียมไว้รอเลย ผมกับน้ำว้าเราจะแต่งงานกันภายใน1 อาทิตย์ครับ
อ้าว ไหนคุณบอกว่ายังไม่ได้เลิกไงล่ะคะ
ตอนนี้ได้แล้วครับ
ขอให้ลูกทั้งสองคน จงมีความสุขมากๆนะ ดูแลซึ่งกันและกันจนแก่จนเฒ่า หนักนิดเบาหน่อยก็อภัยให้กันนะลูกนะ
เออ นี่มันอะไรกันนะคะ
สินสอดทั้งหมด30 ล้านบาทครับ
เดี๋ยวนะคะ ไหนคุณบอกว่าจะให้ค่าสินสอดทั้งหมดหลังจากแต่งงานครบ1 ปียังไงล่ะคะ
ไม่จำเป็นแล้วครับ เพราะว่าคุณผ่านการทดสอบแล้ว
มันหมายความว่าไงคะ
ความจริงแล้วอะ ผมไม่ได้ตาบอดหรอกนะครับ ทั้งหมดเนี่ย คือแผนการทดสอบของผม เพื่อที่จะคัดเจ้าสาวที่ดีที่สุดให้มาเป็นคู่ชีวิตของผมก็แค่นั้นเองครับ
นี่คุณ ไม่ได้ตาบอดเหรอคะ
ใช่ครับ ทีแรกผมกะว่าจะปิดบังเรื่องนี้ไว้เป็นความลับอะ จนกว่าจะครบ1 ปีแล้วถึงจะบอกคุณ แต่พอผมได้เห็นและรับรู้เหตุผลของคุณอะ ว่าทำไมคุณถึงยอมแต่งงานกับผมเนี่ย มันทำให้ผมประทับใจในตัวคุณมากเลยนะครับ ผมก็เลยอยากจะยกสินสอดทั้งหมดเนี้ยเอาไว้ให้คุณ เพื่อที่จะให้คุณเก็บไปรักษาแม่ของคุณครับ
นี่คุณได้ยินที่ฉันคุยกับแม่ด้วยเหรอคะ
ใช่ครับ คุณเนี่ยเป็นลูกที่กตัญญูมากเลยนะครับ ที่ยอมเสียสละความสุขของตัวเองตลอดชีวิต เพื่อที่จะได้รักษาแม่ของตัวเองเนี่ย แม้ต้องยอมแต่งงานกับผู้ชายตาบอดและอยู่กินกับเขาไปตลอดเนี่ย คนอย่างคุณเนี่ย ควรได้รับแต่สิ่งดีๆนะครับ ต่อไปเนี้ย คุณกับแม่ไม่ต้องเหนื่อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผม จะดูแลพวกคุณเอง